สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้พายุเข้าวันที่สามแล้ววันที่เก้าตุลาคมเนาะ สิพามาส่องไอ้พวกต้นไม้ที่ที่เพาะไว้น่ะแหมค่ะพี่น้องบ่บ่ทันได้มีเวลาเอาลงกระถางเลยงานหลายช่วงนี้งานหลายอยู่กระถางนี่น่ะหนิงเพาะไอ้อันนี้มะม่วงหาวมะม่วงมะม่วงหาวมะนาวโห่ไอ้พันธุ์สีเขียวน่ะค่ะเนี่ยต้นเนี้ยที่เพาะไว้เนี่ยที่เพาะไว้ที่โตๆเนี่ยคือหนึ่งปีแล้วเนี่ยยังไม่ได้เอาไปไหนเลยเนี่ยไม่มีเวลาทีนี้ต้นเนี้ยเป็นปริศนาแต่คิดว่าน่าจะเป็นต้นบักเมาไหมคะเพราะว่ากลิ่นกลิ่นบักเมาแล้วเอาเอาเมล็ดมันโยนลงอยู่ในนี้ก็จะมีหลายหลายอย่างก็จะมีมีผักอีตูกับมีมีใบแมงลักด้วยเพราะว่าก็ตั้งใจปลูกอยู่นะใบแมงลักเนี่ยก็พอได้พอได้เวลาเฮาเฮ็ดออมเฮ็ดหยังก็พอได้เก็บใส่อยู่ค่ะแล้วก็มีต้นพริกอันนี้น่าจะเป็นพันธุ์พริกแดงจินดาเพราะว่าไอ้งานหลายค่ะนี่เป็นอสมนำนะบัดนี้เวียกอสมช่วงโควิดนี่หลายหลายค่ะค่ะแล้วเราจะต้องไปสแกนอ่ะเวลาที่มันมีงานมีอะไรด้วยนะโอ้ยมอนกับน้ำขังอันนี้มอนนี่อันเอากิ่งมาปักก็ได้กินอยู่เลยค่ะก็เล็มกิ่งเล็มกิ่งไปเรื่อยๆก็ได้กินหน่วยอยู่ค่ะได้กินทุกรอบพอพอเราเล็มกิ่งแล้วมันมันแตกขึ้นมาใหม่เราก็จะได้กินอันนี้หนิงไม่รู้ชื่อนะปลูกตอนนี้เนี่ยกำลังเล่นไม้พวกนี้อยู่ประหนึ่งเห็ดตบประหนึ่งประดุจว่าเจ้าของเป็นย่าๆเพิ่นว่าอันนี้อันนี้ชำเอ่อเมล็ดสละสุมาลีไว้อะค่ะสละสุมาลีกับบ่ฮู้ว่าปลูกอยู่อีสานเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าหนิงจะได้เอาเขาไปไว้อยู่สวนนะคะเอาไปลงอยู่สวนหรือบ่ก็จะให้พ่อน้องเมฆเป็นผู้เฮ็ดให้ทีนี้มาดูต้นนี้นะคิดว่ามันที่แรกเข้าใจว่าเป็นอันเป็นอีหยังนะเป็นต้นผักโขมใหญ่บ่ว่าซั่นบัดแต่เบิ่งใบแล้วบ่แม่นต้นงาก็บ่แม่นแท้บ่แม่นยังบ่ฮู้ว่าต้นทีนี้ก็มาถึงมาถึงนี่อันนี้ผักชายาอันนี้ต้นลำโพงนะคะเนี่ยรอรอชมว่าเราจะได้ดูดอกเขาไหมเพราะว่าเพราะว่านิ้งนิ้งไม่ได้ปลูกเองหรอกค่ะแม่ของน้องเมฆที่สวนน้องเมฆน่ะแม่เขาถามว่าจะเอาไหมแม่จะเอาให้แต่ว่าแกก็บอกถึงวิธีปลูกว่าถ้าเราไม่มีเมล็ดเนี่ยเราหักกิ่งเขาชำลงได้เลยถ้าเราถ้าเราจะจะแยกกระถางใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะมันอยู่ในกระถางเนี่ยนะคะอยู่ในกระถางเนี่ยนะคะโอ้หกปะนี้หญ้าไผ่น้ำพี่น้อง กำลังหลาย แต่ยังไม่ได้เลือกสำหรับคนที่ที่อยากจะได้นะคะ ยังยังไม่ได้เลือกให้ แต่เดี๋ยวจะจะเลือกให้แล้วเดี๋ยวจะติดต่อไปนะคะ คนคนที่ที่ที่ทักไว้ว่าอยากจะได้หญ้าไผ่น้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจัดการให้ เดี๋ยวให้มีเวลาก่อน มันก็เป็นประมาณกึ่งสวนหน้าบ้าน อันนี้ อันนี้บัวดินกับพ่อได้เบิ้งได้แย่งค่ะย่ามเพิ่นออกดอก อันนี้พุ่มนี้ใหญ่มาก อันนี้คือสีได้ได้ได้แยกกระถางมันอีกอยู่ค่ะ เพราะว่าเราซื้อกระถางมาแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย กระถางก็ซื้อมาแล้วพี่น้อง เวลาบ่มีคักแน่ เวลาบ่มีคักแน่ แล้วทีนี้ต้นนี้กระถางบัวดินเปิดกำลังสีออกดอก อ่า บัวดินกระถางนี่เป็นบัวดินสีชมพู สีอ่าดอกน้อยนะคะมันเป็นดอกน้อยเนาะ นี่เวลาที่เขามีดอกพร้อมกันก็จะสวยมาก ต้นส้มกับต้นเลมอนก็ไม่ได้ดูแลเลยช่วงนี้ไม่ได้ตัดกิ่งไม่ได้เล็มกิ่งเลยอะค่ะ